จากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ว่าลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตจะมีลักษณะอย่างไร ดังนั้นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น2ประเภท โดยประเภทแรกนะคะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ประเภทที่2ก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมายกตัวอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ตัวอย่างเช่น หิน ดิน แล้วก็น้ำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ครูจะยกตัวอย่างเป็นสมุดโต๊ะเรียน หรือว่าดินสอค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ว่าลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตคืออะไร นักเรียนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็จะมีสิ่งไม่มีชีวิตอยู่รอบตัวเราเลย ครูจะยกตัวอย่างอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือในห้องเรียนของเรานั่นเองค่ะ ในห้องเรียนของเรานะคะ ก็จะมีสิ่งไม่มีชีวิตอย่างเช่น โต๊ะเรียน เก้าอี้ กระดานดำ โทรทัศน์ หรือว่าพัดลมนั่นเองค่ะ จากที่ครูได้ให้ความรู้ไปแล้วนะคะ ว่าลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตคืออะไร ดังนั้นนะคะ ครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับใบงานนั่นเองค่ะ